รีวิวกล่องใส่รองเท้า Premium Box สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ก็ในรีวิวที่ผมลงไปเพื่อนๆสงสัยกับตัวกล่องรองเท้าตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดให้ดูว่ากล่องใส่รองเท้าผมมีเป็นอะไรยังไงแบบไหนบ้างพร้อมแนะนำตัวที่น่าสนใจรวมไปถึงการต่อประกอบด้วยนะครับนี่อันนี้คือตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนต่อไม่ได้หรือว่ายังเข้าใจผิดบางส่วนจะได้วิดีโอนี้เป็นคู่มือไปในตัวด้วยนะครับอ่ะนี่นะครับ ที่ผมแนะนำวันนี้เป็นตัว Premium Box ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วผมมีอยู่แล้วนะครับนี่จะเป็นตัวสีดำใสมันจะมีเนี่ย2-3รุ่นตรงนี้นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันโอเคมันตอบโจทย์ที่สุดแล้วผมเลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะวิดีโอก่อนใน YouTube นี่นะผมเคยรีวิวที่เป็นตัวพับได้อันนั้นไปแล้วนะครับใส่ได้เยอะมากนะแต่มันยังไม่พอใส่เยอะแค่ไหนมันก็ยังไม่พอสำหรับรองเท้าอยู่ดีนะครับอ่ะวันนี้ครับผมเป็น Premium Box ตัวนี้ผมเลือกเป็นสีใสมาตัวเก่าของผมจะเป็นสีขุ่นสีดำสีแบบดำใสอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวสีใส ใสเลยใสขาวไปเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนกันหมดเลยนะครับโอ้แต่เพื่อนอาจจะยังไม่ถ้าใน YouTube อาจจะยังไม่เคยดูนะครับผมดูทางต่อๆไปนะอันดับแรกครับความเฟี้ยวของตัวนี้คือมันเป็นฝาแบบแม่เหล็กตัวนี้ผมชอบมากเลย การเป็นฝาแม่เหล็กแบบนี้คือมันจะไม่หลุดเปิดออกเองแน่นอนนะครับไม่มีแบบว่าบางทีลมแรงปุ๊บฝาหลุดเปิดปุ๊บหล่นกระจายไม่มีครับมันเป็นแม่เหล็กมันจะติดอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ให้ฟังเสียงมาใกล้ๆนะ เห็นไหมครับเป็นพลาสติกแต่แบบแข็งนะครับ เห็นไหมครับยืดหยุ่นได้แต่ว่าแข็ง แล้วก็ตัวฝาหน้านี้เป็นฝาอะคริลิกนะครับนี่ฟังเสียง นี่เป็นฝาอะคริลิกนะครับก็จะแข็งแรงทนทานนะครับ ตรงนี้มันจะยืดหยุ่นเห็นไหมครับซ้ายขวา ทั้งตัวกล่องจะเป็นพลาสติกหมดเลยมีเฉพาะที่ฝาที่เป็นอะคริลิกอย่างเดียวแล้วก็สามารถซ้อนกัน2ชั้นได้นะครับระหว่างชั้นมันจะมีตัวเชื่อมอย่างนี้อยู่นี่ เห็นไหมครับ1 2 3 4 5ด้านหนึ่งเนี่ยมี5จุดด้านล่างก็จะเป็นจุดๆๆอย่างนี้นะครับเวลาซ้อนลงมาครับแค่วางลงรูปุ๊บจบแค่นี้เลยมันติดกันเลยเห็นไหมครับ หมุนบนก็หมุนไปทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการยกออกเราก็ยกได้เลยทับทามเห็นไหมครับ ที่ผมบอกครับว่ามันดีตรงนี้ถ้าเป็นบางรุ่นอย่างเช่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมมีตัวหนึ่งมันจะเป็นติดกันด้วยตัวคล้ายๆแบบตัวเชื่อมตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยคือติดแล้วต้องติดเลยนะครับถ้าอยากจะถอดแยกออกเราอาจจะต้องมาดึงถอดข้างในอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับอันเนี้ยก็คือเราสามารถยกออกได้เลยทันทีนะครับหรือถ้าติดกันไว้ก็แข็งแรงไม่ล้มไม่คว่ำนะครับ นี่มาโอเคด้านบนด้านล่างใสใช่อย่างข้างบนนี้นะครับเป็นของภรรยาผมนะครับดูที่เหลือเฟือมากนะครับไซส์เล็กไซส์ประมาณ 24-25 เซนประมาณนี้นะครับที่เหลือเยอะส่วนของผมไซส์280เดี๋ยวผมดันไปให้สุดดูนี่ เห็นไหมครับยังเหลือที่อยู่ใส่รองเท้าไซส์30ได้สบายนะครับนี่นะ นี่ก็เท่ากับว่าได้หมดเลยทุกคนในบ้านเล็กไซส์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับถ้าเป็นของลูกสาวผมก็ได้อย่างตัวนี้นะสบายเลยเล็กๆนี่นะครับโอเคนี่แหละก็คือตัว Premium Box ที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับและแน่นอนครับวันนี้ผมบอกไปตอนต้นวันนี้ผมจะมาสอนต่อประกอบด้วยมานี่เราถอยมาในพื้นที่ว่างๆนะครับมาก็ถ้าใครซื้อไปแล้วเผื่อดูไม่เข้าใจนะครับมาดูในวิดีโอนี้ได้จริงๆแล้วเขามีคู่มือบอกด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน นี่นะครับไอตัวที่เป็นป้ายเนี่ยเขาจะมีคู่มือบอกอยู่ด้านหลัง แต่บางทีดูแล้วอาจจะงงจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยววิดีโอนี้ดูวิธีการต่อประกอบเป็นแบบวิดีโอแล้วกันนะครับเดี๋ยวอธิบายไปด้วยพร้อมกันโอเคอันดับแรกครับมันจะมีทั้งหมด5ส่วน ฐานล่าง ฝาข้างบนนะครับด้านข้าง2ข้างเป็นกำแพงและฝาหน้านะครับฝาหน้าเป็นอะคริลิกเขาห่อมาอย่างดีอันนี้เราไว้ที่หลังสุดนะครับวางไว้ก่อนนะอันนี้คือต่อหลังสุด อันดับแรกเราดูก่อนครับว่าอันไหนคือฐานอันไหนคือด้านบนนะครับเราเลือกได้นะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องตามเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดตามคู่มือเป๊ะๆเลยนะครับตามคู่มือเป๊ะเขาบอกว่าให้เอาที่เป็นจุดเนี่ยที่เป็นจุดนูนๆเนี่ยไว้เป็นตัวฐานนะครับเพื่อที่เวลาเราซ้อนขึ้นไปจะได้ไปต่อกับตัวอื่นนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเรา ทำเป็นตัวที่มันเป็นหลุมเป็นรูเนี่ยเป็นฐานนะครับแต่ตัวที่มันเป็นตุ่มแล้วก็ไว้ข้างบนได้แต่ทุกกล่องก็ต้องต่อเหมือนกันมันจะได้ซ้อนกันได้นะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวตุ่มมันชนตุ่มถูกป่ะ ซึ่งทางนี้เราผมต่อตามคู่มือแล้วกันนะครับเอาตัวที่เป็นตุ่มนูนนี้เป็นฐานนะครับส่วนตัวที่เป็นกลมๆเป็นหลุมนี้เอาไว้เป็นด้านบนนะครับ อันนี้เป็นฐานด้านหลังเราพับนิดนึงก่อน พับให้มันแบบอยู่ตัว อย่างนี้นะครับทีนี้ครับเราติดด้านข้างก่อนนะครับด้านข้างซ้ายขวาจะรู้ได้ยังไงไหนซ้ายไหนขวาก็อย่างที่เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับเอามาให้ดูใหม่อีกที ประตูมันจะเป็นแบบเปิดลงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับตุ่มแม่เหล็กมันจะอยู่ข้างบน เห็นไหม ตุ่มแม่เหล็กจะอยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต่อนะครับเราก็มองดูว่าวางข้างไหนแล้วตุ่มแม่เหล็กจะขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าวางอย่างเงี้ย มันจะด้านในเราเห็นชัดอยู่เหมือนอย่างเงี้ยข้างในใช่ไหมครับถ้าวางอย่างนี้ตุ่มแม่เหล็กอยู่ล่างไม่ใช่เห็นไหม นี่เราวางด้านนี้ตุ่มแม่เหล็กอยู่บน โอเคงั้นก็ถูกถ้าเกิดอันนี้ก็อยู่ข้างนี้ครับแล้วก็กดลงไปให้มันได้ยินเสียงดังแก๊บอย่างนี้ แก๊บ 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 มันจะมีทั้งหมด3รูนะครับ นี่ข้างหนึ่งนี่นะครับนี่ตามแง่งนี่เลยนะ1 2 3อ๋อมี4ดี1นี่มีนี้ด้วย1 2 3 4มีทั้งหมด4นะครับเวลาเรากดให้มันดังแก๊บแก๊บแก๊บ4รูไปเลยนะครับแก๊บแก๊บแก๊บ ก็เอานั้นเข้าไปแล้วพร้อมกันแก๊บแก๊บนี่โอเคได้แล้วครับสี่รูนะสองข้างซ้ายขวาทีนี้ด้านหลังอย่าเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าอันไหนอยู่บนอยู่ล่างมันจะทับซ้อนกันนิดหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีเราข้างบนมาใส่ก่อนนะครับข้างบนก็เหมือนเดิมง่ายๆไอ้ตรงที่พับเนี่ยจะเป็นด้านหลังนะครับพับคือฝาหลังนะด้านหน้าเป็นช่องว่างไว้สำหรับใส่ฝานู่นนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆได้เลยอันนี้คือง่ายแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ข้างนู้นได้แล้วใส่ทีละข้างก็ได้นะครับ ข้างนี้ปั๊บปั๊บ กดลงไปแก๊บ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 ไม่แก๊บทุกรู ซ้ายขวาเลย แก๊บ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  โอเคคราวนี้ฝาที่หลังนะมาด้านหลังก่อนนะครับที่ผมบอกว่าเขาปิดด้านหลังทีหลังเนี่ยเพราะเพื่อนสังเกตดูดีที่ฝาตรงนี้นะครับมันจะมีตัวที่บอกอยู่ว่าไหนบนไหนล่างนะครับเห็นไหม ดูออกไหมครับนี่อันนี้มันจะมีแบบ ชั้นข้างล่างเนี่ยชั้นที่เป็นชั้นต่ำกว่านิดนึงตรงนี้นะครับแปลว่าอันเนี้ย มันจะอยู่ข้างล่างและอันนี้ทับขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดอย่างเงี้ยเราควรปิดฝาข้างบนก่อนนะครับอันนี้คือฝาข้างบนนะเราปิดเข้าไปก่อนให้ดังแก๊บเหมือนกัน แก๊บ แก๊บนี่นะครับจากนั้นฝาล่างนี้ค่อยปิดลงมาแก๊บ และ แก๊บ โอเคเนี่ยตรงนี้มันก็จะปิดแนบสนิทกันพอดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปิดฝาล่างก่อนแล้วปิดฝาบนมาตรงนี้จะยากเราต้องฝืนมันงัดขึ้นมาเพื่อให้มันปิดลงล็อกแบบนี้พอดีนะครับ นี่จากประสบการณ์เลยนะคือต่อมาหลายกล่องเรารู้ว่าเฮ้ยมันควรต้องต่อเรียงลำดับแบบนี้นะครับอันนี้นอกเหนือจากคู่มือด้วยคู่มือไม่ได้มีบอกนะโอเคทีนี้ครับสุดท้ายก็ฝา ปุ๊บ ตัวฝานี้ก็ง่ายๆครับหันหน้าออกไอ้ตรงช่องนี้คือช่องที่มาเปิดปิดอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครใส่อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ก็ใส่เข้าไปข้างล่างครับ เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นตุ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับใส่เข้าไปข้างหนึ่งปุ๊บอีกข้างหนึ่งฝืนนิดนึง ฝืนดันลงไปนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นเห็นดันลงไปนิดจุ๊บนี่ได้เลย ครับปิดฝาทดลองเทสดูครับว่ามันได้สมดุลไหมเปิดปิดง่ายไหม ถ้าบางทีแบบเปิดปิดอาจจะแบบติดติดขัดเงี้ยอ่ะเงี้ยอาจจะต้องแบบปรับแต่งมานิดนึงให้มันเปิดปิดถนัดนี่ถ้าเปิดปิดง่ายๆอย่างเงี้ยโอเคไม่มีปัญหานะครับบางคนแบบเปิดอย่างงี้ติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ปรับแต่งนิดนึงมันเป็นพลาสติกครั้งแรกอะมันปรับได้อยู่แล้วนะครับเราปรับให้มัน สะดวกสบายของเรา เนี่ยเหมือนอย่างนี้ผมกดมากเกินเมื่อกี้ด้านข้างเสียสมดุลเลยตอนแรกอุตส่าห์ดีอยู่แล้ว นี่ แบบนี้ครับโอเคเรียบร้อยเสร็จจบครับนี่คือการต่อประกอบครับเราก็ไปต่อกับชั้นเดิมได้ที่เมื่อกี้ให้ดู ปุ๊บ โอเค ไปนี่นะครับอันนี้คือผมต่อไปแล้ว2ชั้นทีนี้อีกชั้นหนึ่งที่เพิ่มมาอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นระบบแบบแค่วางไปเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็วางเสียบต่อไปได้เลยนะครับ เรียงรูให้ตรงกัน กึ๊บ พอรูมันเข้ากันหมดแล้วเห็นไหมครับผมจับแค่กล่องบนกล่องเดียวนะ เห็นไหม ติดไปด้วยกันเลยแต่ต้องการยกออกยกได้เลยเหมือนเดิมนี่ที่ผมบอกไปนี่ครับเรียบร้อยเสร็จจบ นี่ครับ Premium Box เจ๋วป่ะสุดยอดเลยนะครับข้อดีของมันตรงนี้นะครับก็คืออายุการใช้งานมันจะนานหน่อยถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้พวกตัวที่มัน 10-20 บาทอะที่มันเป็นเหมือน เป็นพลาสติกที่มันเป็นริ้วๆๆๆแบบนั้นนะถ้ามันโดนแดดโดนลมนานๆมันจะกรอบแล้วมันจะแตกนะครับแบบนี้จะ ยืดอายุการใช้งานไปใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพวกพลาสติกอะไรแข็งแรงนี่ ฝุ่นอะไรจะเข้าน้อยหน่อยก็ยืดอายุรองเท้าเราได้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ผมทำไงดีเนี่ยเต็มแล้วผมต้องไว้ตรงไหนดี <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่เก็บไว้กันนะครับ มนุษย์คนหรือตะขาบครับรองเท้าเยอะจริงๆนะ และนี่แหละครับก็คือ Premium Box นะครับเป็นกล่องใส่รองเท้าที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะตัวนี้อย่างที่บอกไปมันแตกต่างกับตัวอื่นตัวที่มันสามารถยกขึ้นลงได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็แยกซ้ายขวาได้ดีนะครับ จะมีนิดนึงก็คือการต่อซ้ายขวามันจะไม่มีตัวนี้ซ้ายขวามันจะไม่มีอะไรให้เชื่อมนะครับอาจจะต้องใช้การวางพิงกันแทนนะครับถ้าเป็นเหมือนบางตัวมันจะมีตัวที่จะเชื่อมซ้ายขวาได้อันนั้นมันก็จะ ทำเป็น tower เป็นตึกอะไรยาวๆได้นะครับอันนี้อาจจะต้องใช้การพิงกันแทนนะครับแต่เรื่องด้านบนด้านล่างมันจะสะดวกอิสระมากกว่านะครับตัวนี้ Premium Box งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมมาลิงก์สินค้าที่ใต้วิดีโอมันจะมีหลายสีนะครับสีใสสีดำสีชมพูสีเขียวสีอะไรอีกแล้วจำไม่ได้เยอะหลายสีเลยนะครับลองเลือกดูซื้อ1กล่อง3กล่อง6กล่อง10กล่องได้หมดเลยนะครับก็ลองดูลองจัดระเบียบกันดูนะครับชอบสีไหนจากงานกี่กล่องอะไรก็จัดให้เข้ากับรูปบ้านนะครับอันนี้ผมมาแนะนำเป็นกล่องเท้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ Premium Box ครับเย้ มีที่เก็บรองเท้าเพิ่มแล้วอย่างนี้ก็ซื้อรองเท้าเพิ่มได้แล้ววู้ฮู้ โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดเจอของจริงๆแบบนี้ผมจะได้จับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ